ถ้า
สบายดีพี่น้อง
จันจะมาถ่าโอ้ย จะเอาบ่เอาว่าซั่นจากลกเด้
สบายดี FC ทุกคน
บ้านนี้
ก็มาเบิ่งก้าพี่น้อง แม่เสี่ยวโลกถาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ลกกะ พอเงินซื้อนมให้หลาน
พระ ซ้ำแม่มันมาบ่แม่น้องเดือนพี่น้อง แม่ของแม่น้องเดือน เด็กๆอยู่กับไผซะนี่
อยู่แต่เขาอยู่ในโฮมนี่แหละ อยู่โฮมค้ามถาแม่
กลายว่าคือบ่เห็นซะดอก
สงสัยไปอัน
อันนี้ก็มาเอาหน้า พระเจ้าพี่น้องเพราะว่าหน้าเฮาน่ะมันหญ้าหลาย แต่ว่าก้าก็งามรกก็ง่ายๆอีกแล้วพี่น้อง
มาที่นั่นตู้น่ะแห้งบ่มีหอนหยาแถวนี้
มัดก้าพี่น้อง
มากล้าไม่จำมีแต่มันค่ะ
มัดก้าที่จริงใจ
พี่นาว่าจะ มาตกว่าจักสี่หาตานี่
มัดก้าพี่น้อง พัดแต่ดำน้ำมาแล้วสองสามถุงฮะก็สิมาพอมัดก้าแบบนี้พี่น้อง เจ้าของนา
กล้ามีแต่มัดว่าไงบ่
เพิ่นโลกให้มีแต่มัดใหญ่ๆสามสองสามมัดกะเจ้า
มันน้อยบ่เป็นสบายดีพี่น้อง <laughs> หนาเพียงมืดอยู่
<laughs> สาม สามสองสามมัดกะเจ้า
เอากันมาแน่ ชื่อแป๊บซี่มาให้กินก่อนค่ะนี่
น่าแน่นี่สิซื้อแป๊บซี่มาให้กินไปซั่นซื้อมาโลด
เล่นมัดก้าใหญ่วะ
เออนั่นนี่นั่นเนี่ยซื้อแป๊บซี่มาให้กินก่อน
เออ เออ ไปซื้อมาแล้วกิน
นะ
เคยไปโลกกาใครได้นะ
น่ะ
เฮ้ยจ้าเถื่อโลการับจ้า
เออ จะมาในนี่ได้นี่ มาโลกรถโอ้โลกง่ายเนาะเฮ้ยว่า
บาทนี้
เออขากอะลีจนถอนขนหนุกก็ยังมายากกว่า
ซั่น มันง่ายยังว่ากาในหน้านี่นะหญ้าท้องมาเอาน่ะได้บักหลายร้อยนะ
เออ
ถ้าแม่นั่นพอกระหมอนเว้าไว้ของพ่อเมื่อกี้แล้วก็บอกเขาก็ไปบอกไม่ได้ว่าพ่ออยากได้กาอะไรก็จะไปเอาในเด้อกางามสิได้กาว่ะ
อืม
หญ้าก็บ่ได้มีโลกง่ายๆนึงว่ะ อันนี้ผู้เอานั่นคันว่าพ่ออยากได้อะไรสิลกให้ดอกว่ะ
อืม หาบโลกให้พ่อมหาใส่ได้เนาะ <laughs> มัดกานะพี่น้อง ใหญ่แห้งเลยได้พี่น้องเลย
ลกแต่เว้นๆจนค่ำยังได้ละ60หมัดลกกะยังหมัดใหญ่ไปหนา
<laughs> มัดใหญ่ขึ้นมันว่า มัดธรรมดาแบบเข้าเจ้าโลกกันนะฮะว่าจะได้ร้อยกว่า
เออแม่น
เออ ดู ตุดละตัดจ้ะ ตามก็เป็นตาหมวนเนาะมัดกา
เออ
อันนั้นก็แมนพี่น้องนะ ตัวนี้ก็แมนนะ
30หมัดที่หาให้ก็พ่อเซยแหละ
อันนี้ฮะแล้วมัดหนึ่งก็ไปได้ปะไกลได้นี่นะ
แม่น
แถมกามันอันน้อยเนาะแล้วมันดำบ่เปลือง
มันเลือกก็สิให้หมดสิให้พอหมดเด้อเพิ่นว่า
เออ
โอ้ยสิให้หมดดอกว่ะ
<laughs>
หากินข้าวเด้อตะปอง
ข้าวเช้าบ่นี่
ยังบ่ทันกินข้าวเช้า
ปาดเถอะ
ยังบ่ทันกินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้าเป็นข้าวเพลเด้อพวกนี้นะ
แม่กะโหดทางนี้ข้าวเช้าเป็นข้าวเพล มาเบิ่งแล้วโลกพี่น้อง
โลกง่าย
โอ้ย ขนาดนะ
ข่อยลกผู้เดียวข่อยรับจ้างนะบ่ได้จ้างโลกกะได้ จ้างคนเกือบ10ปลายคนกับโลกเอง กะมันโลกง่าย
มันก็พอโลกแล้วนะนี่ อันปืดอยู่นี่ตี้ ว่าแม่นหาเข็มอยู่ในพี่ช้างชอบพากันปืดอยู่ในหน้าน่ะโอ้ยว่าโลกจนตีหนึ่งตีหนึ่งแต่ละคืน
ไผก็บ่มีกะเรือให้แน่บ่
เออก็ไปเห็นกาอย่าลองง่ายๆแต่ก็ไปถามสาวถามแรงจะสิทานให้เฮามื้อใดจะสิทานให้เฮามื้อใดอยู่
เถิงผู้ข่าวว่าว่าน้ำพ่อคำมันก็เชยอยู่
ดีเขาจะมาเอาวาง
โอ้ย
อย่าเอ้ยเจ้าบ่ทานให้เฮาบ่จะเข่งตาแบบเจ้าไปจมลบไปลบมาแล้วมื้อแล้วหายซะสนหนึ่งไปลกกับมาพอตะหายหนึ่ง
นี่ได้หลายให้อยู่ดอกบัดนี้
หายได้หลายมันอยากเบิดถงบ่บ่ เบิดนี่นะ ดู
ทองมาเอาก็ได้200-300อยู่แล้วล่ะ ของยาทองนะก็ได้
ที่เราจะมาขอเขาปลูกไว้แล้วบ่ขอทับเรา เขาได้เขาปลูกงาม
ลูกเธอนี่ไปหาคำกันแล้ว วาดนี่นะ บ่ได้มีแนวเฮ็ดโอ้ยไผก็บ่อยากมาได้ก้าบ่ผู้สิโลกก้าให้นี่ว่าจะแม่นบ่มีแนวเฮ็ด
บอกคำก็บอกอยู่แต่ชิ้นแปดผมก็ยังเคยอยู่
อ้าวบ่เห็นว่าแนวใด
เพิ่นก็สิว่าโลกได้นี่แหละบัดผู้ไปโลกนี่ตีเจ้าตีหนึ่งได้10กว่าหมัดบางถือได้20บางมื้อได้30ห่วยว่ะเออ
กินข้าวไป
คันบ่โลกผัดคันบ่โลกมันผัดบ่ได้ดำมันนี่ได้กลางเว้นผัด หน่อยก็เอาใครก็บ่ได้ใครก็บ่โลก
มันโลกก้ายากมันลำบากเด้อเนาะช่วย
โอ้ยมันดำหน้าบ่ได้โลกกายากนะ
แล้วจังหม่องละเจ้านะ
ฮักก็แล้วแล้วท้าวอนน่ะหมองหนึ่งธงที่สองธงยาพ่นน่ะยังเหลือตะกร้า10กว่าไห้11ไห้
แล้วไปดำอยู่สงสัย
โอ้ยเป็นสิตาถึงงัวแล้วหยาคือเพื่ออับอยู่
บ่แล้วเทียนเอาไปดำอยู่ใช่ล่ะ
อันนี้หน้าเมทาตี
แล้วก็แล้วบ่
เออยังบ่ทันดำจากไห้ค่ะ
นี่ก้านี่พวกลายหนึ่งได้ลายเติบอยู่ดอก
เออสิไปแช่กับข้าวเจ้าในหน้า แต่ก็หลายเติบอยู่ได้เฮาเบิ่งอยู่ก็หน้าหลายกว่าหน้าเฮาในบ้านอยู่
ก้ามันมาใหญ่มันนำบ่เปื้อนบ่คุย
เออแม่น
กีบสองกีบหาเจ้าต้นหาเจ้าก็ไปตัดของงัวแล้วก็ดำ แต่ว่าห้องน้อยหาว่าเรือลายอยู่หาว่าเขาบ่ให้บ่
ห้องเอ้ยว่านี่ก็เหลืออยู่ขาวๆหัก มันก็หยาบแน่หั้นนะแต่ก็ง่ายบ่มีหยาคือกัน
ปั้นเขาเลยเนาะ
แม่เอ้ย ไปกินข้าว
ไผก็เริ่มแล้วหลายคนแล้วเนาะ แล้วไวอีหลีปีนี้
ยัง
ตัวนั้นวะนี่เฮ้ย เออ สุขภาพก็คือเก่า แล้วผัดผ่านำอีกเด้
ผ่าตัดผัดมาเจ็บสันหลัง มันบ่เจ็บสันหลังก็
เจ้าเจ็บคือเฮาเจ็บอยู่ คันนั่งเฮิงแล้วออกฮ้อน จะคือไฟสุมนี่
เออ อันเดียวกัน
ผัดทรมานแท้ ปวด ปวดมุนมา ถ้าอยากล้มตึงลงโลด
นั่งก็ปวด นอนก็ยังปวด
เออ คำว่ามันสิปวดนะ เฮานอนท่าเดียวนอนเฮิงๆ นี่ปวด
เอาฮ้อนวืน
โอ้ย เออ เออ
เป็นจักเทื่อมาแต่หาก็มาเป็น
เฮามาเป็นหว่างผ่าอีกี่นี่
แม่นแม่นแม่น อันเดียวกัน
โอ้ย เฮาว่าเซาเป็นแนวนี้ เฮาว่า ปวด ปวดมุนมัดได้ เอาฮ้อนมุนมัดแม่นสิ
คือบ่จงเมือตัดอยู่เฮือน
ต้นนี้จะมาตัดอยู่เฮือนบ่
เอามันจังบ่ปน
มันคนละอันได้ใจ
เออ คนดอก บ่ปนดอก
จะเสียเท่าไหร่
หักมันก็
ออกมาหน้าเฮาคือเก่า แนมมาอัน เห็นหญ้าเขียวทั้งลุ่ม โห คือเก่งแท้ว่ะ ดำนาแล้วเป็นไฮ่เลยสองคนน่ะว่ะ เป็นนายแข็งอยู่ แถวนี้ยังเป็นดินดากอยู่แถวนี้ ป้า มัดก้าเขาเจ้า สุดยอดเลย ใหญ่ คันผู้อันนั้นแน่นี่ ย่อจนปวดแขนพู้นแหละ บ่ ก้าอันเข็มเฮานี่ ก้าเข็มก้าน้อย นี่พี่น้องขึ้นไปพี่ได้พี่ ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง เขตหัวลงมาแม่นเบิดนี่ ลงมานี่ แถวนี้ก็สิยาวแน่เนาะ แต่ว่ามันก็ให้ยาวน้อย แล้วขึ้นไปเรียนนี่ เรียนผายคุกบก แล้วก็ไปพี่ฮอดพุ้น เจ้าของนาลาวนะมานั่งฟังหยวกๆ อยู่ หากะสุดผู้ละหนาบ่ ฮะ ได้ผู้ละสองหนาแล้ว เออ บ่าวใจก็ลงมาแล้ว เอากล้าลงมาแช่อยู่พี้แหละ อันในรถน่ะสิได้อยู่ มัดกล้าเขาเจ้าน่ะสิได้อยู่เป็นเลียนพู้น 100 กว่ามัดน่ะสิได้เป็นเท่าใดไฮ่ ยังเขาเจ้ายังหลกให้ ยังเป็นตาพู้นแหละ รวมๆใส่กันน่ะ เจ้าสิหลกมื้อแลง <laughs> พ่อใหญ่เอ้ย เพลงอื่นบ่ได้บ่เนาะ มื้ออย่างน้อยก็สิได้เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละนี่ 9 โมง 10 โมงนี่ก็ไฮ่นี่ แล้วก็ไฮ่นั่น เห็นอีจ่อยพี่น้อง เอิ้นก็บ่มีขาน แต่หนาวมันนี่ จ่อยจ่อยก็ย่างหันหลังขึ้นไปงุบๆ
มัดใหญ่เป็นมัดเก่าแห่งมัดใหญ่
ฮะ
กล้าเก่านะ เป็นกล้าเก่าแห่งมัดใหญ่
เออ แห่งผุขึ้นแล้ว มันมาแต่หาหน่อไม้ มันย่างขึ้นไปแหละนี่พี่น้อง เอิ้นหวากหวากจ่อยจ่อย มันก็บ่ขาน บทมันสิบ่ขาน แม่นหยังคือเอาลงมาพี้น่ะ มันบ่ล่มบ่ นี่แหละพี่น้อง ไฮ่ใหญ่แน่ก็นี่แหละนี่ แถวนี่แหละนี่ สามไฮ่ลงไปแล้วนี่ ลงมาหากะแม่นบ่วะ สองไฮ่น่ะ น่ะ เห็นบ่ มักง่ายนะ อยากเป็นแนวนั้นโลด นู่ สองเสี่ยวจุเพิ่น พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละจ้า ลงดำนาก่อน